กลัว
เขาเขาใส่รองเท้ามินเนี่ยนด้วยบรู๊คลินเห็นปะ
เห็นครับ
แล้วบรู๊คลินชอบไหมครับ
ชอบครับปุ๊กกินแต่รองเท้ามินเนี่ยน
รองเท้ามินเนี่ยนเป็นยังไงครับ เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีฟ้า
สีฟ้ากับสีอะไรครับ
กับสีเหลือง
สีเหลืองเหรอแล้วใส่แล้วมันจะใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอก
เหรอครับใส่แล้วมันหล่อหรือเปล่า
ต่อครับ
แล้วบรู๊คลินอยากหล่อไหม
อยากบอก
อยากหล่อแค่ไหน
แค่ แค่
แค่ไหนครับ
ใช่ แค่ นะแมลงสาบมันน่ากลัวนะ
อ้าวเปลี่ยนเป็นแมลงสาบอีกแล้วแมลงสาบทำไมถึงมันน่ากลัวครับ
มันมันกัดนะ
มันกัดตรงไหนครับ
มันกัดมากเออ เออใส่บล็อกลินเออใส่กางเกงบล็อกลินเลอะเลย
หรอแมลงสาบมันอื้อใส่กางเกงบรู๊คลินเลอะเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วบรู๊คลินกลัวไหม
กลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อไม่ต้องกลัวทำไมครับ
เขาน่ารัก
อ๋อแมลงสาบเขาน่ารักเหรอครับ
เขาน่ารัก
อืมแล้วถ้าเกิดเวลาบรู๊คลินเจอรูปภาพล่ะครับ รูปภาพที่มีตา เป็นเหมือนแมลงสาบ บรู๊คลินบรู๊คลินรู้สึกว่าบรู๊คลินกลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
เพราะอะไรครับ
มันน่ารัก
อืมมันเป็นแค่รูปภาพใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แล้วบรู๊คลินได้ยินเสียงฟ้าร้องแล้วบรู๊คลินกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะอะไรครับ
เพราะ
บรู๊คลินอยู่กับใครครับ
อยู่กับมามี
อยู่กับมามีต้องอะไร
ต้องไม่ต้องกลัวอะไร
อ๋อใช่
ไม่ต้องกลัว กลัวแมลงสาบ
อ๋อไม่ต้องกลัวแมลงสาบไม่ต้องกลัวทันเดอร์ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว
อืม
เขาเสียงดังเฉยๆ
ใช่ เขาไม่ได้มีอะไรน่ากลัวใช่ไหมครับ อืม แล้วเวลาเด็กง่วงนอนเด็กก็ต้องนอนหลับเลยถูกไหมครับไม่ต้องดิ้นเยอะใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเล่นมาทั้งวันแล้วใช่ไหม
บุ๊กกินจะนอนกับป้ามา
อ๋อได้หมามีให้นอนกับป้ามะวันนี้แล้วถ้าพี่
ป้ามาอยู่ไหน
ไปขายกาแฟอยู่ครับ บรู๊คลินทำกาแฟเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นมันร้อนอยู่
มันร้อนเหรอครับเด็กทำได้ไหมเวลาชงกาแฟ
เด็กไม่ทำได้มันมันร้อนนะ
มันร้อนเหรอครับแล้วถ้าร้อนต้องทำไงครับ
เปล่าเปล่า
อืมงั้นบรู๊คลินเล่าเรื่องลูกหมูสามตัวให้หมามีฟังได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะลูกหมูสามตัวทำไงลูกหมูตัวที่หนึ่ง
ไม่เอาไม่เอา
ที่หมาป่าไงสุนัขไอ้สุนัขจิ้งจอกมาแล้วทำไงครับสุนัขจิ้งจอกหรือหมาป่าหมามีจำไม่ได้ละ ฮะ
ชนะจิ้งจอกมันหน้ากากนะ
เหรอคะมันน่ามันน่ามันน่าอะไรนะ
มันน่ากาด
มันน่ากัดสุนัขจิ้งจอกน่ากัดเหรอ
ไม่น่ากาด
ไม่น่ากัด <laughs> แล้วบรู๊คลินกลัวสุนัขจิ้งจอกปะ
ไม่กลัวหรอก
เพราะอะไรครับ
เพราะเป็นลูกภาคเฉยๆ
โอเค ไหนบรู๊คลินร้องเพลง daddy หน่อยสิที่บรู๊คลินชอบเพลงลุงขันอะ
อยู่นะ
อยู่เลยนะ
อยู่นะใจเย็นๆไม่บอกไม่เป็นแต่บอกเดียวก็แต่แต่แต่
<laughs> อย่ามาเลย อย่ามาเลย
แต่แต่แต่
อย่ามาเลย
แต่แต่แต่
อย่ามาทะลึ่งเลย
มา
อย่ามาทะลึ่ง
แบบ
<laughs>